ท่านไม่ชอบผมไม่เป็นไร
ค่ะไม่ชอบค่ะ
แต่ท่านไม่ชอบประเทศของท่าน ไม่ควร
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะอย่าแปลความหมายแบบมั่วๆและซีซัวนะคะคนที่เขาไม่ชอบประยุทธ์จันทร์โอชาและก็ไม่ได้ชอบรัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ชอบประเทศประยุทธ์จันทร์โอชาและก็รัฐบาลนี้ไม่ใช่ประเทศที่เขาอาศัยอยู่ค่ะคนไทยเขารังเกียจบุคคลค่ะไม่ใช่รังเกียจชาติค่ะทำไมต้องโยนตัวเองเนี่ยเป็นประเทศชาติด้วยคะเมื่อเขารังเกียจตัวเองก็หมายถึงว่าตัวเองค่ะไม่ใช่ประเทศชาติเข้าใจอะไรให้มันถูกด้วยนะคะต้องให้พูดภาษาดาวอังคารหรือเปล่าคะถึงจะเข้าใจ
เพราะประชาชนก็คือประชาชนของเราที่เราต่างคนต่างฝ่ายก็รักกันทั้งคู่
ใช่ค่ะเพราะเราคือประชาชนคิดต่างรักกันนี่หมายถึงบางคนนะคะเพราะบางคนไม่ได้รักค่ะ
คำว่ารักประชาชนนั้นเราต้องไม่เลือกว่าใครเป็นใคร
แน่ใจหรือคะว่าไม่ได้เลือกฮะก็เห็นการกระทำการตัดสินการดำเนินคดีและการใช้กฎหมายต่างๆนี่สองมาตรฐานมากๆมันชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่าเลือกฝ่ายเลือกข้างแล้วก็เลือกฝ่ายตัวเองชัดเจน
กฎหมายเป็นผู้ที่เป็นคนดำเนินการอยู่แล้วให้ทุกคนอยู่อย่างเป็นปกติในประเทศไทย
อ๋อถ้าเป็นฝ่ายตัวเองเนี่ยใช้ชีวิตปกติค่ะดำเนินการทำมาค้าขายหรือว่าจะทำมงทำม็อบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ชีวิตตามปกติค่ะแต่ถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่โดนคดีก็โดนหมายศาลโดนปรับโดนเรียกตัวโดนฉีดน้ำนะคะโดนสลายการชุมนุมสารพัดเลยค่ะคงจะบอกว่าให้อยู่ตามปกติคงเป็นไปไม่ได้นะคะถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามอ่ะไม่ปกติค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยแบบไหนก็ตามต้องมีกฎหมาย
ใช่ค่ะประชาธิปไตยแบบไหนก็ต้องมีกฎหมายแต่มันขึ้นอยู่กับว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งจะทำตามกฎหมายหรือไม่เมื่อมีอำนาจในมือนะปากก็บอกสอนแต่คนอื่นว่าต้องทำตามกฎหมายแต่ตัวเองเนี่ยไม่เคยทำตามกฎหมายนะและอย่างหนึ่งเรื่องมารยาทด้วยนะสอนคนอื่นจังว่าต้องมีมารยาทในที่ประชุมในที่สภามีมารยาทอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดูตัวเองบ้างเลยเหรอคะว่าตัวเองมีมารยาทแค่ไหนก่อนที่จะไปสอนคนอื่นนะอย่างเช่นสัมภาษณ์นักข่าวอย่างเงี้ยแล้วก็โยนเปลือกกล้วยแล้วก็ตะคอกแล้วก็สารพัดนะคะล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเดินตัดหน้าชวนหลีกภัยที่กำลังสัมภาษณ์นักข่าวเลยนะคะโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อันนี้เหรอคะที่เขาเรียกว่ามารยาท
นั่นแหละคือทำให้สังคมสงบเรียบร้อย
สงบเรียบร้อยเงียบอย่างกับป่าช้าเรียบร้อยมากๆเรียบร้อยโรงเรียนจีน
อันศึกนอกศึกไกลผมไม่ห่วง
ไม่ห่วงได้ยังไงคะคนอยู่นอกประเทศเนี่ยเขาไม่อยู่ตั้งสิบปีนะคะเห็นพูดถึงจังคำก็ทักษิณสองคำก็ทักษิณนะอะไรก็ศึกนอกเนี่ยก็ยังพูดถึงตลอดเลยบอกไม่ห่วงได้ยังไงฮะ
แต่วันซวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง
ใช่ค่ะไอ้ตัวอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันน่ากลัวสุดเลยไอ้พวกหอกหักข้างแคร่เนี่ยนะที่บอกว่าจะไม่รัฐประหารสุดท้ายก็ทำจะคืนความสุขให้กับประชาชนป่านนี้มีแต่ความทุกข์ทุกข์ยากมากขึ้นด้วยซ้ำไปขอเวลาอีกไม่นานปามากี่ปีแล้วเนี่ยฮะ
หากคนไทยหันมาฆ่ากันเอง
ก็มันหันมาฆ่ากันเองอยู่ทุกวันนี้ไงฮะที่ยิงประชาชนตายสมัยเสื้อแดงอีกล่ะหกศพวัดประทุมอีกล่ะฮะนี่แหละคนที่อยู่ในประเทศนี่แหละคนที่อยู่ใกล้ตัวนี่แหละที่น่ากลัวที่สุดนะจ๊ะที่ฆ่ากันเองเนี่ยอย่าไปบอกคนอื่นนะ
เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
ร้องเพลงให้เสาธงฟังไง
ดิฉันจะประท้วงว่าที่ผู้อภิปรายเนี่ยพูดว่า
เชิญครับ
พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ยหลับในห้องประชุมเนี่ยค่ะมันเป็นการเสียดสีใส่ร้าย
มันจะคือการใส่ร้ายได้ยังไงล่ะจ๊ะในเมื่อภาพแล้วก็คลิปมันก็มีเห็นอยู่ว่านอนหลับอยู่อ้าปากหวอเลยอ่ะนี่ไง
ดิฉันจะขอให้ท่านประธานเนี่ยบอกให้ผู้อภิปรายถอนคำพูดค่ะ
ถ้าจะให้คนอื่นถอนคำพูดน่ะถอนคนนั้นออกจากสภาไปเลยจ้ะออกจากรัฐบาลไปด้วยนะจ๊ะไม่รู้จะอยู่ทำอะไรนะคะการงงการงานก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะมานั่งหลับอย่างเดียว
ครับผมไม่เอาใจใครนะครับ
ดิฉันประท้วงทีไรเนี่ยท่านต่อว่านิดๆหน่อยๆตลอดเลยนะคะดิฉันจะขึ้นแล้วนะคะ
อย่ามาขึ้นอะไรแถวนี้นะนี่สภานะจ๊ะไม่ใช่เตียง ไม่ใช่แค่นี้นะประยุทธ์นะพอกำลังจะพูดบลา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 อภิปรายบางอย่างนะก็รั้นไปเห็นสสเจี๊ยบนั่งหัวเราะอยู่นะคะความเป็นลูกผู้ชายนี่ไม่คงทนไม่อดทนสักเท่าไหร่เลยไม่สมเป็นชายชาติทหารเลยอยู่ดีก็เออแดกขึ้นมารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหัวใจจะวายตายมั้งก็เลยขอลาที่ประชุมไปอย่างแบบน้อยอกน้อยใจแบบน่าสงสารมากเลยอะ
กำหนดยุทธศาสตร์ไปแล้วเนี่ยมันพังพินาศไปด้วย ผมคงตอบแค่นี้ดีกว่านะฮะเพราะต่อไปก็ไม่ค่อยมีคนฟังหัวเราะกันอยู่ พอแล้วครับขอบคุณครับ
ฟังจบแล้วอ่ะ กดติดตาม บี สอง ด้วยนะจ๊ะ